รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆในรายการนิทานอาเซียน รายการที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศนะครับในกลุ่มอาเซียนด้วยคำถามสนุกๆครับว่าจริงหรือไม่ครับจดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ <laughs> และวันนี้ครับ แขกรับเชิญของพี่ต้นหรือพิธีกรคู่พี่ต้นนะครับนั่นก็คือพี่แก้วครับสวัสดีครับ วันนี้นะจ๊ะน้องๆพี่แก้วจะมาโชว์ความสามารถจริงๆเรื่องผ้าคลุมพิเศษครับที่สามารถที่จะเสกนกได้ โอ้ เดี๋ยว ผ้าคลุมผืนนี้เนี่ยนะครับใช่เลยฮะเดี๋ยวที่แก้วจะคลุมไว้ที่หนึ่งที่ต้นนับ1 2 3เป็นยังไงฮะ จะมีนกออกมาเลยจ้ะเด็กๆโอ้ยเสกนกกันเลยครับโอ้ยงั้นลองดู นกคลุมไว้ที่มือขวาพี่ต้น นกจงนา จงนา จงนาเฮ้ยนกมาแล้วนกมาแล้วนกนาจงนาจงนา1 2 3นกมาแล้วครับน้องครับนกบินแล้วครับ จะบ้าเหรอครับ ทำไมนี่นอเอาแล้วนกอะฮะ นอนไม่ได้หรอกอ่ะทำไมอ่ะก็นกอยู่ตรงนี้ไง น้องๆ <laughs> แม่เดี๋ยว เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอครับเอาเป็นว่าพี่ต้นนะ พาน้องๆไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งแปลกของอินโดนีเซียดีกว่าครับ <laughs> เพราะที่นั่นนะครับเขามีวิธีรักษาโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันโดยการให้คนป่วยเนี่ยนะครับไปนอนบนรางรถไฟครับโอ้ยรางรถไฟเย็นๆเนี่ยนะครับเพราะเขามีความเชื่อว่าประจุไฟฟ้าจากรางรถไฟครับจะช่วยให้โรคเบาหวานความดันโลหิตนี่หายไปเลยครับโอ้ยจริงเหรอนี่ฮะ ถ้าอยากจะรู้คำตอบนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องกระจงเจ้าปัญญากันก่อนครับเสร็จแล้วไปพบกับพี่ปอมกันนะครับในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนนี่วันนี้พับจระเข้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วกลับมาฟังครับว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ไปชมนิทานกันเลยครับตัวลุโจ จริงก็ไม่รู้
นิทานอาเซียนประเทศอินโดนีเซีย เรื่องกระจงเจ้าปัญญา กาลครั้งหนึ่ง มีจระเข้ร้ายตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับฝูงที่แม่น้ำกว้างใหญ่ เจ้าจระเข้ร้ายคอยจ้องจับกินลูกกระจงน้อยตัวหนึ่งมานาน แต่ก็จับไม่ได้สักที เพราะเจ้าลูกกระจงตัวนี้ว่องไวและก็เฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่ง ลูกกระจงอยากข้ามแม่น้ำไปกินหญ้าและผลไม้อีกฝั่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านเจ้าจระเข้ร้ายไปได้อย่างไร เจ้าลูกกระจงพยายามครุ่นคิดอย่างหนัก จนในที่สุดก็คิดแผนดีๆขึ้นได้ เจ้าลูกกระจงจึงเดินไปที่แม่น้ำ แล้วตะโกนเรียกจระเข้เสียงดังลั่น เจ้าจระเข้ก็รีบโผล่พรวดขึ้นมาทันที เจ้าลูกกระจง เจ้าเรียกข้างั้นเหรอ ไม่กลัวข้าจะกินเจ้าหรือไง ลูกกระจงน้อยแซงทำเป็นกลัวตัวสั่น และบอกด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า ได้รับคำสั่งจากพระราชา ให้มานับจำนวนจระเข้ในแม่น้ำใหญ่ เพื่อเชิญไปงานเลี้ยงค่ำนี้ บอกให้เพื่อนๆของเจ้าลอยตัวขึ้นมาเรียงกันเป็นแถว ยาวไปจนถึงฝั่งโน้นสิ ข้าจะได้นับจำนวนง่ายๆ และท่านก็อย่าคิดกินข้าล่ะ ไม่งั้นพวกท่านอดไปงานเลี้ยงแน่ เจ้าจระเข้หลงเชื่ออุบายของลูกกระจง จึงรีบดำน้ำลงไปบอกพวกพ้อง ชั่วพริบตาฝูงจระเข้ก็ขึ้นมาเรียงตัวเป็นแถวทอดยาวไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง เจ้าลูกกระจงกระโดดไปบนหัวของจระเข้และเพื่อนๆทีละตัวทีละตัว พร้อมกับแกล้งตะโกนนับจำนวน เสียงดังจนกระทั่งข้ามขึ้นอีกฝั่งได้สำเร็จ เมื่อทุกอย่างสำเร็จตามแผน เจ้าลูกกระจงก็หันมาหัวเราะเยาะจระเข้ <laughs> ขอบใจนะลุงจระเข้ที่ช่วยเป็นธุระทำสะพานให้ข้าข้ามแม่น้ำได้สบาย แถมยังไม่ต้องถูกกินอีกด้วย จระเข้ร้ายรู้ตัวว่าถูกหลอกก็น่าเสีย เพื่อนๆจระเข้ต่างรุมต่อว่ามันด้วยความโกรธแค้น และพากันตำหนิที่ทำให้พวกมันต้องเสียหน้า จึงพากันไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจ้าจระเข้ร้ายอีกต่อไป เพราะความโง่ของมันเองแท้ๆที่ไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆ
สวัสดีครับ มาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราได้ฟังนิทานเรื่องกระจงเจ้าปัญญามาแล้ว เรามาพับจระเข้กันดีกว่า เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาละ หาเส้นทแยงมุมก่อนเลย พับครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม กางออกนะครับ พับมุมแหลมหัวจรวดชี้ขึ้นด้านบน นั่นก็คือให้เราพับขอบด้านข้างเนี่ยมาแนบเส้นกึ่งกลางไว้ จากนั้นพลิกกลับไปด้านหลัง นะครับ พับมุมแหลมที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปหามุมยอดด้านบน พลิกกลับหลังอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะล้วงซองทั้งซ้ายและขวานะครับ บิดแล้วก็พับลงปิดพื้นที่สีขาวทั้งหมด จากนั้น ให้พลิกเอา พื้นที่กระดาษด้านหลังเปิดคลี่ออกมานะครับ พลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มุมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็จะพับขึ้นครั้งหนึ่งแต่ไม่ต้องสุดนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปสุด แล้วก็พับลงมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพับครึ่งเสร็จแล้ว เราก็พอจะมองเห็นแล้วล่ะ ว่ามุมแหลมที่อยู่ด้านล่างน่าจะเป็นหางจระเข้ มุมนี้น่าจะเป็นหางของจระเข้ นะครับ หมุนโมเดลของเราให้อยู่ในลักษณะนี้ นะครับ หางของจระเข้ก็จะเปลี่ยนมาอยู่ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือขาหลังนะครับ พับเข้ามา เป็นขาด้านหลัง แน่นอนว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องพับเช่นเดียวกัน แล้วขาหน้าล่ะ ขาหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ พับลงมาให้เป็น ขาหน้า เมื่อทำด้านหน้าเสร็จแล้วน้องๆอย่าลืมพลิกไปทำด้านหลังด้วย นะครับทำทั้งสองด้านเรียบร้อย มาถึง หัวของจระเข้แล้วนะครับ ให้เราทำคอซะก่อนนะครับ พับ พื้นที่กระดาษยาวๆตรงนี้ขึ้นไป ครั้งหนึ่งก่อนเป็นแนวเฉียง จากนั้น พับหัวใหญ่ๆของจระเข้ลงมา ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนไม่ชอบให้จระเข้ของเรามีปากแหลมๆก็สามารถที่จะพับเก็บปากแหลมๆซุกเข้าไปด้านในได้ หน้าท้องจระเข้ยังไม่แบนราบเลยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ ใช้เทคนิคพับซิกแซกได้นะครับก็คือพับเข้าแล้วก็พับออกนั่นเอง นะครับพลิกมาดูด้านในนะครับตรงนี้พี่ปอมจะพับเข้าครั้งหนึ่งแล้วก็พับกลับออกไปอีกครั้งหนึ่ง ทำทั้งสองด้านเลย พับเข้าครั้งหนึ่ง แล้วก็พับกลับออกไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดหน้าท้องที่แบนราบเมื่อประกบ กับเข้าที่เดิม นะครับเราก็จะได้ จระเข้ ที่มี หัวใหญ่ๆมีขาหน้ามีขาหลังแล้วก็มีหางเรียบร้อยแล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจระเข้ของเรา หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกระดาษพับรับอาเซียนได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหสนุกจริงๆเลยต้น <laughs> แน่นอนครับเพราะว่ารายการของเรานะครับมีทั้งความสนุกสนานแล้วก็มีสาระด้วยนะครับใช่ฮะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยก็จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียนะเล่าให้น้องๆฟังด้วยนะจ๊ะโอ้โห ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับแล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะไปสนุกกันต่อกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นนะจ๊ะ วันนี้สอนทางการเตะฟุตบอลจากกล่องรองเท้ากันเลยโอ้อย่างนั้นเลยโอ้ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศอินโดนีเซีย ที่ตั้งสาธารณรัฐอินโดนีเซียหรืออินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรระหว่างคาบสมุทรอินโดจีน และทวีปออสเตรเลีย ทิศเหนือติดกับรัฐสารวัก และรัฐซาบาของมาเลเซีย ทิศใต้ติดกับมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกติดกับปาปัวนิวกินีและมหาสมุทรแปซิฟิก และทิศตะวันตกติดกับช่องแคบมาลากาและมหาสมุทรอินเดีย เมืองหลวงคือจาการ์ตา พื้นที่ประมาณ 1,900,000 เศษตารางกิโลเมตร รวมทั้งส่วนที่เป็นผืนดินและผืนน้ำด้วยนะจ๊ะ เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบ่งออกเป็น5เกาะใหญ่คือชวา สุมาตรา กาลิมันตัน สุลาเวสี และอิเรียนจายา ธงชาติอินโดนีเซียเรียกว่า ซังเนลาปูติ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผืนธงแบ่งออกเป็นสองส่วนในแนวนอน ส่วนบนเป็นสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ ส่วนล่างนะจ๊ะจะเป็นสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม การปกครอง เขาก็จะปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข แบ่งเขตการปกครองออกเป็น33จังหวัด โดยมี5เขตปกครองพิเศษได้แก่ จาการ์ตา อาเจ ยอกยาการ์ตา ปาปัว และปาปัวตะวันตก แต่ละจังหวัดมีเมืองหลวงหรือเมืองเอกเป็นของตัวเองด้วย
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ เกมเดอะฟุตบอลจากกล่องรองเท้า
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่อีกครั้งนะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นค่ะ วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำเกมเตะฟุตบอลจากกล่องรองเท้านะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มจากที่กล่องนี้นะคะ เราจะเจาะประตู2ด้านนะคะ เพื่อให้มีประตูให้ลูกบอลออกไปได้ วาดประตูก่อนนะคะ ทำเป็นเหมือนโกประตูเพื่อเราจะเจาะช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็วาดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ตัดนะคะ เจาะช่อง โอเค พอเจาะได้แล้วก็จะเป็นช่องแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้ลูกฟุตบอลออกนะคะสองฝั่งเราทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็มาเจาะรูตรงด้านนี้นะคะ เราจะมาร์กจุดตรงนี้ก่อนเพื่อจะเจาะรูเพื่อเสียบไม้นะคะ แล้วเจาะนะคะ พอเจาะรูได้แล้วเราลองอันนี้เสียบดูก่อนว่า มันใช้ได้ไหม โอเค จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ไม้จะทะลุจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราทำสองฝั่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราจะเอากระดาษแข็งนะคะมาตัดเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็วาดเป็นตัวผู้เล่นสองฝั่ง แล้วเอามาติดตรงนี้นะคะ พอได้แล้วเนี่ยเราก็ตัดแล้วก็เอามา ติด ที่ แบบนี้นะคะว่าเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็เอามาติดที่กระดาษแข็งอีกทีค่ะ ถ้ากระดาษน้องๆเป็นสีขาวอยู่แล้วนะคะก็เราวาดลงไปบนกระดาษเลยก็ได้ค่ะแล้วก็เอามาติดที่อันนี้ นะคะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผู้เล่นฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะน้องก็วาด2ตัวค่ะแล้วเอามาติดตรงนี้ วิธีการติดก็ใช้ เทปสองหน้าเลยค่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้ เทปสองหน้าที่มีความกว้างสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะได้ยึดให้ ตัวแกนกับตัวกระดาษติดอยู่ด้วยกันนะคะ ทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะหมุนอันนี้ได้เพื่อให้ปิงปองอ่ะขยับไปมาได้ อันนี้เป็นอันที่เสร็จแล้วจะมีผู้เล่น2คนนะคะ อย่างนี้ค่ะซ้ายขวาแล้วก็ปิงปอง แล้วก็คุณพ่อกับคุณลูกเล่นด้วยกันได้เลยค่ะ ของเล่นง่ายๆแบบนี้เราทำเองที่บ้านนะคะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรเลยค่ะ สัปดาห์หน้าพี่โมจะมีของเล่นอะไรมาสอนน้องๆอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
น้องๆครับที่ต้นยังหนีนิทานสนุกสนุกให้ชมเลยนะจ๊ะเฮ้ยถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า
คนเลี้ยงแกะกับสิงโต วันหนึ่ง ณ คอกแกะแห่งหนึ่ง คนเลี้ยงแกะได้นำฝูงแกะของเขาออกไปเลี้ยงตามปกติ เมื่อใกล้พลบค่ำ คนเลี้ยงแกะก็เริ่มต้อนแกะเข้าคอก แต่เมื่อเขาลองนับแกะดู เขาก็พบว่ามีแกะตัวหนึ่งหายไป ด้วยความร้อนใจ ชายเลี้ยงแกะจึงได้สวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าว่า
ท่านเทพเจ้า หากท่านบันดาลให้ข้าพบแกะตัวที่หายไป ข้าจะนำมันมาบูชายัญแก่ท่านในทันที
วันต่อมา เมื่อคนเลี้ยงแกะต้อนแกะออกไปเลี้ยงตามเดิม เขาก็ได้พบแกะตัวที่หายไป ถูกสิงโตตัวใหญ่จับไป และกำลังกินอย่างเอร็ดอร่อย จากนั้นสิงโตตัวนั้นก็หันกลับมาจู่โจมคนเลี้ยงแกะ คนเลี้ยงแกะจึงวิ่งหนีไปหลบซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ และภาวนาต่อเทพเจ้าอีกครั้งว่า
ท่านเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ หากท่านช่วยให้ข้ารอดชีวิตจากอุ้งเล็บของสิงโตผู้หิวโหยไปได้ ข้าจะบูชายัญแกะให้กับท่านอีกตัวหนึ่งก็ได้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มนุษย์ทุกคนย่อมเห็นชีวิตของตนสำคัญกว่าผลประโยชน์อันใด
โอ้โหกลับมาทบกันในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะโอ้นี่ต้นตกลงนะที่อินโดนีเซียเนี่ยเขามีวิธีรักษาโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันเนี่ยโดยการให้คนป่วยเต็นนอนบนรางรถไฟเนี่ยจริงหรือเปล่า <laughs> เรื่องนี้นะครับน้องๆ เป็นเรื่อง จริงครับโอ้จริงเหรอเนี่ย ใช่เลยครับน้องๆครับแต่น้องๆอย่าทำตามนะครับเพราะนี่เป็นความเชื่อของบ้านเขานะครับโอ้ไปทำเนี่ยอันตรายเลยนะครับแม่อยู่ๆจะไปนอนบนรางรถไฟนี่ไม่ได้นะครับอันตรายห้ามเด็ดขาดนะครับโอ้แล้วน้องๆนะครับถ้าอยากจะแข็งแรงนะก็ไม่ต้องไปนอนอย่างนั้นหรอกครับแค่นั้นออกกำลังกายนะน้องๆก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงโรคต่างๆก็ทำอะไรน้องๆได้แล้วล่ะครับ ใช่ครับแล้วอย่าลืมนะครับต้องหาข้อมูลด้วยบางคนโอ้โหไปออกกำลังกายนี่ก็ผิดด้วยนะต้องดูที่เหมาะกับร่างกายด้วยนะครับ อ่ะวันนี้มีอะไรมาแจกครับ วันนี้นะจ๊ะเรามีนิทานดีๆมาแจกอีกเช่นเคยนะจ๊ะและนิทานที่จะแจกในวันนี้ก็คือติ้ง พระราชากับเทวดาจอมป่วนนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเราครับขอบคุณมากครับขอบคุณจ้า และเล่นต่อไปติ้ง ก้าวทันอาเซียนนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ MIS ครับที่มอบหนังสือให้กับน้องๆนะครับขอบคุณนะครับ เล่นต่อไปติ้ง นักปั้นน้อยเริ่มเรียนปั้นสัตว์ป่านะครับ ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันนะครับที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับน้องอีกเช่นเดียวกันครับขอบคุณนะเจ้าขอบคุณครับ เล่นต่อไปจ้ะติ้ง นี่เลยครับเป็นเรื่องของชุดแต่งกายประจำชาติประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับชุดนี้สามารถทำเป็นบอร์ดนิทรรศการได้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้า นี่ น้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกนะจ๊ะกติกาก็เหมือนเดิมนะครับเล่านิทานเสร็จปุ๊บถ่ายเป็นคลิปนะจ๊ะแล้วเอาไปโพสต์บน YouTube และเอามาแชร์กันได้ที่ Facebook ของเรานะจ๊ะอันไหนถูกอกถูกใจก็รับกันได้เลยจ้ะ แหมง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าน้องๆคนไหนนะครับที่รอกระเป๋าจากพี่โม่นะครับวันนี้พี่ต้นมีกระเป๋ามาแจกเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือกระเป๋าใบนี้ นี่ครับ แจกกันทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าเรามีแจกเยอะมาก น้องๆคนไหนอยากจะร่วมสนุกนะครับก็ง่ายๆนะจ๊ะน้องๆแค่เอาของเหลือใช้นะครับไปประดิษฐ์เป็นของเล่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับถ่ายรูปครับเอาไปโพสต์ใน Facebook ของเรานะครับแล้วพี่โมจะเข้าไปดูนะครับอันไหนที่น่าสนใจอันไหนน่ารักโอ้ยพี่โมชอบใจแล้วก็เราจะมอบกระเป๋าให้ไปเลยนะครับส่งถึงบ้านเลย มีกันอย่างนี้เลยช่วยเราแจกจริง <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ส่งมาเยอะๆนะจ้า ตอนหน้าเสนอเรื่องลองดากับดาลองนิทานอินโดนีเซียระดันหน้ากากแห่งดาหลีแล้วช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนนะจ๊ะที่ตอนเนี้ยจะมาสอนพัดบาลอง นอกจากนั้นในช่วงเกร็ดความรู้อาเซียนยังมีความรู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียมาฝากกันด้วยและท้ายสุดสนุกกับการประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่เราจะมาทำเรือใดจากเศษผ้าอย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs>